ดูมวยคลิปนี้ครับพาคุณผู้ชมไปดูผลการแข่งขันศึก RWS ครับวันเสาร์ที่ 27 เมษายน 2567 ครับแข่งขันที่เวทีมวยราชดำเนินครับมาดูว่าวันนี้มีคู่เอกเป็น super fight ด้วยครับโยธินกับทางด้านของชายล่าครับก่อนอื่นไปเริ่มกันที่ผลคู่แรกกันก่อนครับแฟนๆครับ เป็นทางด้านของมิเกลเฟอร์นันเดสครับนักชกจากดินแดนกระทิงดุสเปนครับกางเกงสีดำแดงครับ ส่วนนักชกไทยนี่วัฒนาบออุรชาครับจากอุบลราชธานีครับต่อยกันกติกามวยไทยครับ3ยกยกละ3นาทีครับ รุ่นพิกัดน้ำหนัก122 ปอนด์ครับแม่จังหวะศอกกลับของมิเกลนี่ก็เรียกว่าสร้างความหวาดกลัวให้กับทางด้านวัฒนาอยู่พอสมควรครับแม่โดนแล้วก็มีวูบวาบมีอาการแบบแม่โยย่อเอียงเอียงแกว่งแกว่งไปครับ แต่ดีว่า ส่งมวยนี่ วัฒนาเอาอยู่ครับ ค่อยๆคุมเกมค่อยๆเตะเก็บคะแนนเลาะเล็มไปเรื่อยๆครับ ทำให้มิเกลก็ออกอาการติดอัดจนมีช่วงจังหวะบูบบ้าบได้เสียวในช่วงปลายยก3ครับจังหวะนี้หมัดซ้ายหมัดขวาครับนี่ครับหัวสะบัดฟัดตรงเลงไปเหมือนกันครับทางด้านของวัฒนาบออุรชาครับ เกือบสมัวมันหัวซักเทียมลงครับเบิ่งดูครับ จบยกที่3แล้วครับวัฒนาก็เกือบหมดสภาพครับแต่คะแนนยังเอาอยู่ครับเอาชนะมิเกลเฟอร์นันเดสจากสเปนไปครับไปต่อกันที่ผลคู่ที่2ครับ ยอดวิชาสอสนันฟาร์มหรือว่า ยอดวิชาพอบุญสิทธิ์ครับหรือว่ายอดวิชายิมครับโอ้หลายหลายค่ายเหลือเกินครับวันนี้เจอกับนักชกจากจีนครับหลัวเจีย MJ ไฟพอยต์มวยไทยยิมครับต่อยกันที่พิกัด153 ปอนด์ครับ วันนี้นี่ต้องบอกว่ายอดวิชาขี่อยู่หลายช่วงตัวเลยครับ ปล่อยตัวมานี่ก็ตามเกมเลยครับเป็นยอดวิชาเนี่ยเดินหน้าครับ ดามศอกเข้าใส่ทางด้านของหลัวเจียเล่นเอาหัวปูดหัวโนไปเลยครับ อันนี้นี่เรียกว่าค่อนข้างที่จะ เป็นยอดวิชาครับ ทำได้ดีกว่าชัดเจนครับลูกหนักลูกแข็งแกร่งแข็งแรงครับจังหวะออกหมัดเน้นๆแล้วก็จังหวะศอกนี่ครับ หลัวเจียก็พยายามเอาตัวให้รอดในยกที่1ครับแต่พอโดนลำตัวชักมีอาการครับ ช่วงปลายยกแรกนี่เกือบจะถูก นับแล้วครับ จนสุดท้ายนี่ระฆังยกแรกลั่นไปนี่ก็หลายคนคิดว่าโอ้ใจหายใจคว่ำรอดไปได้ยังไงยังงงอยู่ครับนี่ครับ โดนศอกเยอะครับศอกซ้ายทีศอกอีกที โอ้วันนี้กลายมาเป็นผู้รับเหมาซะแล้วครับทางด้านของหลัวเจียครับ หลวงจีนจากประเทศจีนครับหลัวเจียครับตอนนี้นี่นาเริ่มสิปูดบวมแล้วครับ โอ้แกรับเยอะจริงๆครับมีแผลแตกมีหัวปูดหัวโนครับ โอ้เตะก็ไม่มีน้ำหนักเลยครับทางด้านของหลัวเจียครับ เดี๋ยวไปคนละเกรดคนละชั้นเลยครับคู่นี้ครับยอดวิชาขยมใหญ่เลยครับ ก็ไล่ทำอยู่ฝ่ายเดียวครับ เรียกว่ารัวเจียนี่ก็ เป็นการประคับประคองร่างไม่ให้โดนน็อกในยกแรกซะส่วนมากครับเนี่ยหมดยกที่หนึ่งหลายคนก็ว่าผ่านแล้วครับแต่ครับ ปรากฏว่ามีบาดแผลเยอะแบบนี้พอพักให้น้ำไปเนี่ยพี่เลี้ยงครับ ยอมแพ้ครับเนี่ยฮะ ก็กรรมการตรวจแล้วแผลมันสู้ไม่ได้ครับก็เลยต้องยุติการชกไปครับก็ว่าโดนจับแผลไปครับ สุดท้ายแล้วเป็นยอดวิชาสอสนั่นฟาร์มครับ เอาชนะTKO ไปครับในยกที่1นี่แหละฮะจะขึ้นยก2ครับลุยกันต่อคู่ที่3ครับรองคู่เอกครับธนันชัยศิษย์สองพี่น้องครับนักชกจาก101ครับ อันนี้นี่เจอกับ กาเบรียล เปเรราครับหรือว่าภูเก็ตไฟท์คลับครับนักชกจากบราซิลครับต่อยกันที่พิกัด154ปอนด์ครับ เป็นอีกหนึ่งคู่ที่นักชกไทยเราได้จังหวะโชว์เลยครับเข้าลอยดีว่าจังหวะมันโดนไม่เต็มพอครับแต่จากนั้นนี่ก็ สัญชาตญาณของนัก สู้ไทยเราอย่างธนันชัยครับหาจังหวะเล็งๆแล้วก็ หาจังหวะจะต่อยหมัดซ้ายขวาเอียงแล้วก็ฟูบลงไปครับ นอนตอนแรกทรงสิบตีงคิงแต่ยังลุกขึ้นมาได้ครับนี่ฮะ ยังกัดฟันครับค่อยๆพยุงร่างขึ้นมาครับแต่อาการยังทรงตัวไม่100%ครับจากนั้นนี่ก็ธนันชัยก็เข้ามาปิดเกมด้วยจังหวะศอกซ้ายครับ แต่เกมมันไปจบช่วงจังหวะที่โดนหมัดขวาครับ โดนแบบไหนอย่างไรจับตาดูให้ดีครับขอไหมฮะน่าจะเป็นหมัดซ้ายนี่ครับเริ่มมีอาการมาแล้วก็สับขวาอีกที กดดันมาสับศอกขวาโอ้อาการไม่ดีแล้วครับธนาของกาเบรียลครับ จับตาดูครับจังหวะนี้ธนันชัยจ้องแล้วเห็นช่องแล้วก็หมัดขวาไม่ลงครับยังครับ มาหมัดขวาอีกทีครับจากนั้นก็มาได้จังหวะสับหมัดขวายังครับยังอยู่ฮะ หมัดขวาอีกทีก็ง่ายปังงางครับ กองข้ามุมเจ้าของนั่นแหละครับ นั่งพิจารณาอยู่พักหนึ่งครับ ตอนแรกทรงสิลุกอยู่แต่พิษมัดมันหนักซะละครับผม กรรมการยุติเลยครับจบเร็วอีกแล้วครับยกแรกเท่านั้นครับ ถ้าก็ลงนวมไกลๆครับไฟของทันชัยครับแต่ดูภาพช้าครับเงียบจังหวะ ช็อตแรกครับ แล้วก็มามีจังหวะที่หมัดขวานี่ฮะ เต็กเข้าไปสันงอนครับ ฟูบลงกับหม่องครับจากนั้นนี่มาหมัดขวาหมัดนี้ฮะ หงายทวนครับ จบครับยกแรกเท่านั้นครับ แหมวันนี้นี่ คนไทยได้เฮกัน2คู่3คู่ติดเลยครับ เป็นธนันชัยที่2พี่น้องครับนักชกจากเมืองใจเกินร้อย101ครับ เอาชนะ น็อกไปในยกที่1ครับมาต่อที่คู่ซุปเปอร์ไฟคู่เอกครับชายล่าพอหลักบุญครับจาก เมืองเลยครับเจอกับโยธิน FA Group จากอุดรธานีครับ เป็นซูเปอร์ไฟท์ป้องกันแชมป์ของเวทีราชดำเนินครับรุ่นซูเปอร์เฟเธอร์เวทครับ126 ปอนด์ครับ ชายล่านี่เป็นแชมป์อยู่ครับ คู่นี้ที่พิเศษครับเป็นคู่ซูเปอร์ไฟท์ครับชนะได้ 500,000 ครับไม่รวมค่าตัวแล้วก็ชนะน็อกได้อีก 500,000 รวมเป็น1 ล้านครับแต่ถ้าเกิดว่าดุเดือดก็รับไปอีกคนละ 250,000 ครับรวมแล้วเนี่ยถ้าต่อยได้ครบทุกรางวัลก็ 1,200,000 บาทครับรับเนาะๆฮะแต่ดูว่าคู่นี้จะทำได้หรือไม่ครับรูปเกมนี่ยกแรกครับดูว่าชายล่าดูจังหวะดีกว่านิดๆครับพอยก2ยก3โยธินเริ่มเปิดเกมติดวงในเข้าไปเรื่อยๆเนี่ยจับในได้นี่เรียกว่าชายล่าในดิ้นไม่หลุดครับ วงในวันนี้นี่โยธินทำได้ดีกว่าชัดเจนครับ แต่มีจังหวะประสานแข้งจังหวะนี้เตะลมครับเสียหลักไปครับเสียหายครับจังหวะนี้ ดูจังหวะที่โยธินไล่เข้ามาจะเข้าดูจังหวะเข้าจับในนะครับ แขนแกแข็งแกเหนียวจริงๆครับคือจับแล้วอยู่เลยครับ อาจจะดูว่าตีเข้าบ้างไม่เข้าบ้างแต่ดูว่ามันดูแข็งแรงครับพอเข้าในครับจังหวะนี้ล็อกหายแล้วจังหวะนี้ก็มาเบียดเบียดเบียดหัวโอ้หันหลังแบบนี้ก็เสียรูปมวยเสียทรงไปเลยครับ แม่ สถานการณ์เริ่มโมเมนตัมนี้เริ่มเปลี่ยนมาแต่ช่วงปลายยก5ครับกลายเป็นจะเต้นกรรมการก็เลยต้องเตือนจนมาเตือนแล้วก็ยุติเบรกขอเวลานอกครับ ตัดคะแนนไปครับจากนั้นครับกรรมการก็นี่ฮะแจ้งกรรมการทั้ง3ท่านที่อยู่ข้างล่างว่าให้ตัดคะแนนในยกที่5ครับฉะนั้นเนี่ยคะแนน รางวัลพิเศษครับ 250,000 หมดสิทธิ์ไม่ได้รับครับแล้วก็กรรมการจกใบเหลืองพร้อมครับโซ่ดูกรรมการอยู่ข้างใต้ปุ๊บนี่เพิ่งเคยเห็นครับผมมวยไทยมีใบเหลืองพร้อมครับ <laughs> มาครับ RWS ครับ มาดูว่า แชมป์ราชดำเนินจะเป็นใครครับ จากนั้นเนี่ยมาดูชิงจังหวะกันอยู่ครับ ก็เรียกว่าชิงดำนะครับคู่นี้ฮะยก5นี่ ครับ ต่างคนก็ต่างมั่นใจครับชายล่าก็มั่นใจโยธินก็มั่นใจครับสุดท้ายแล้วครับกรรมการรวบรวมคะแนนครับแล้วก็ประกาศคะแนนเนี่ยเป็นทางด้านโยธิน FA กรุ๊ปครับชนะไป2-1 เสียงครับแชมป์คนใหม่ครับแล้วก็ได้รางวัลผู้ชนะไป 500,000 บาทไม่รวมค่าตัวครับรางวัลน็อกเอาท์ 500,000 ไม่ได้ รางวัลดุเดือดไม่ได้ครับ 250,000 ก็เรียกได้ว่า 500,000 ก็ จุกๆอยู่ครับสำหรับเงินรางวัลสำหรับแชมป์ในค่ำคืนนี้ครับนี่คือผลการแข่งขันศึก RWS ครับในวันเสาร์ที่ 27 เมษายนครับดูพี่เลี้ยงครับที่มีประเด็นในค่ำคืนที่ผ่านมาครับก็ในส่วนของศึก วันลุมพินีนะครับสำหรับพี่เลี้ยงของทีมงาน FA Group ครับ ก็ใครที่ยังไม่ได้ดูคลิปสัมภาษณ์ก็ดูได้ในช่องเลยนะครับก็ขอบคุณทุกการรับชมครับนี่คือผล RWS ในค่ำคืนนี้ครับมาฝากกันนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ